หลอกอะไรอ่ะ เก็บคนงานดีกว่า
ไหนไหนจะไปอวารอนอวารอน
ก็จะไปก็เงียบกันหมดมายังไม่หมดมั้งรู้สิ เดี๋ยวพาไปเก็บ
อาวาล่องแร่ง อาวาล่องแร่ง
คนงานก่อน ไม่เคยเห็นตังค์เยอะๆอ่ะเจ๊
วันนี้ วันนี้ลองเล่นดับเบิลเบสก็สนุกดีเหมือนกันนะ
อืม ก็ดีแล้ว
ฆ่าได้ไหมครับ
ดับเบิลเบส
ฆ่าได้ไหม
ฆ่าไม่ได้อ๋อไม่ดวลกันอยู่ในเมือง
นึกว่าลองไปแก๊งเดี๋ยวมันเปลี่ยน
ไม่ใจเลยไม่ใจเลย
จะไปแก๊งกับใคร <laughs> ก็ดวลในเมืองได้ตังค์มา30,000
เฮ้ยมีการเดิมพันด้วยวะ
มีการเดิมพันเงินด้วยเหรอ <laughs>
ไม่ไปหลอกตีเด็กใหม่เอาตังค์30,000
บางคนอ่ะแม่งแบบว่าไอ้อะไรวะบางคนอ่ะแบบมันท้าเลยนะแบบว่า เป็นเอ็มอ่ะ แล้วมันก็ตัวเปล่าท้าแบบว่าให้คนอื่นชะล่าใจอย่างเงี้ยแล้วจากนั้นพอมันเริ่มเกมให้ปุ๊บมันรีบใส่ของปุ๊บแล้วก็ฆ่าเลยอ่ะ
เปลี่ยนชื่อ ก็ใช่ไง
แม่ง
มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วมันก็หลอกไง
ก็นั่นเลยอ่ะ มันหลอกเอาตังค์ชัดๆใครที่กดไปเผลอยอมรับอะไรอย่างเงี้ยยอมรับ
ใช่ครับ
duel อย่างเงี้ยก็ซวยไปเดินออกจากวงก็แพ้ก็ถือว่าแพ้อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่า ตะยีนเคย
อืม
ไม่เคยเจอไม่เคยเจอมีคนเล่าให้ฟัง
ไอ้เฟรมเจอบ่อย
ไอ้พวกนี้มันฉลาดจริง
โอ้ยนี่ทำไมคอหลับแพ้บ่อยจัง
ก็ต้องเปลี่ยนคอนเทนต์บ้าง
บอกให้มาลงเฮลเกตกับผม
เดี๋ยวแพ้อีกผมจะเปลี่ยนคอนเทนต์ละผม ไอ้เหี้ยแต้มคอหลับผมแสนกว่าตอนนี้เหลือ 70,000ละ
เนี่ยไปเปิด <laughs> เปิดแดงวิ่งเรดเวนเลย
น่าสงสารเขานะครับ
รับรอง
หลับก็แพ้
วิ่งแข่งกันฮาเลยอะ
ตีมาได้ประมาณ130,000อะ เหลืออยู่70,000ละ
พอเราลงคอลับแบบโง่ๆแบบ หมวกน้ำแข็งเสื้อเมดรองเท้าขยายขยายใหญ่ใช่ไหมแม่งชนะได้เขาได้เฉยยังงงอยู่เลยเนี่ย
กินไปไหนเนี่ยไม่มีใครแบ่งของเลย
ไม่รู้
เดี๋ยวกินก็มา
หอมก๋วยเตี๋ยวมีคนแอบกินก๋วยเตี๋ยวครับ
กับตัน
โอ้โหไม่ชวนไม่เรียกยังไง อะไรยังไง อร่อยอยู่คนเดียวด้วย มันได้ไหมเนี่ย
ทีเจ๊กินไม่เห็นเจ๊เรียกแฟนเจ๊สักทีเลย
มันได้ไหมนะ ไหม แกเข้าข้างอ่ะ
เจ๊ เจ๊สัตว์เลี้ยงถ้าไม่ให้อาหาร
ต้องเฮกเกตหรอก
เราไปดูเกมอะไร
มัน
เจ๊ก็คนเดียว
แอ
จะโตปะ
คชั่นน่าเล่นมากเลยอ่ะ
ไม่โตไม่โตต้องให้ต้องให้ไม่ให้มันไม่โต
ง่ายเถอะ
ต้องให้ผัก
เมื่อคืนเรา login เกม Albion ในโทรศัพท์ได้แล้ว สบายแล้วทีเนี้ย
เจ๊เสือมันกินอะไรอ่ะ
ไปด้วยมีสเกลเพิ่มแล้ว
กินเนื้อครับต้องเอา
มีสเกล
สบาย
ไก่
มี
เลยอะ
ไปสับ
สเกลได้ด้วยเออ
เอาไก่
มีสเกลเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้วเย่เราจะฆ่าง่ายขึ้น
เอาไก่ไปสับไก่ไปสับ แกมีไก่ไหมล่ะเอาไก่ไปสับให้มันกินพวกสัตว์ที่เป็นเสือ
มันแก๊สสบายนะโทรศัพท์อ่ะมันแก๊สสบายมันแก๊สอ่ะ
ไป นอนแก๊สไง
ใช่นอน
แล้วเติมพรีเมียม
ก็สบาย
ชิวๆอะครับ
แล้วเหรอเติมพรีเมียมแล้วเหรอ
ไม่โทรศัพท์เรา login ID เดียวกับหลักไง
เจ้า
ฮะ
เราลองดูว่ามันได้ไหม ที่ผ่านมาเราว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเราใส่ เราไม่ได้พิมพ์เองละมั้งมันน่าจะแบบว่าเอาแบบ ที่มันจำมาแล้วอะลงไปเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ให้ต้องพิมพ์เอาเอง
คัดลอก
แล้วทำไมแกเลี้ยงเสือได้แล้วอ่ะ
ไม่นะของผมมันได้มันจะส่งอีเมลไป ให้ยืนยันว่า
ใช่คือ
เออใช่
ยัง
เป็นเราเปล่า
ใช่ใช่ครับ
ของเราจะเป็นแบบว่าเหมือนอีเมลไม่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะเพราะว่าเรากรอกอีเมลไม่ได้กรอกเองอะไม่ได้พิมพ์เองอะแต่ว่ามันเป็นเหมือนข้อความที่เซตมาจากแป้นพิมพ์อะเออ
แกก็ลบออกไงก็แค่นั้นเองก็ลบออกสิ
มันก็เลยไม่ให้ เออแล้วมันก็ทำได้แล้วไงตอนเนี้ยก็คือได้แล้ว
อืม
จำ ID ไว้เรียบร้อยเข้าเกมได้เรียบร้อย
ไม่ได้เดี๋ยวจะโคก แล้วแกสร้างแล้วเหรอ แกเลี้ยง
แต่ว่ายังเลี้ยง ไม่ได้สร้างไม่ได้
อ้าว แกยังไม่เติมพรีเมียมไม่ใช่เหรอ หรือเติมแล้ว
เขาถามไว้ก่อนครับเผื่ออนาคตเขาเติม
เดี๋ยวก็ถามอีกรอบเออเติมแล้วเดี๋ยวค่อยมาถามก็ได้เดี๋ยวแกจำไม่ได้หรอก
ผมนี่ให้สอนแหละผมไลฟ์ให้ดูเลยแล้วก็สอนแหละ
แกก็ไลฟ์มาเดี๋ยวบอกให้แค่นั้นแหละไม่ยากหรอก
มันดีตรงที่โทรศัพท์มันอัปเดต Discord มันอัปเดตมาโทรศัพท์มันไลฟ์ได้แล้วไง
อืม
มันดีตรงนี้แหละ
หรอ
ใช
เออแล้ว
่
ใช่ครับใช่ครับมันแชร์หน้าจอได้
เมื่อก่อนยังไม่ได้เพิ่งได้นี่แหละเพิ่งเนี่ยปีใหม่นี่แหละ
เพิ่งได้ครับเพราะว่าผมนี่ดีใจเลยอะครับ
เมื่อกลางวันนี้ไอ้วิ่งหาดันอยู่ที่มิวอ่ะอยู่สักประมาณเกือบชั่วโมงไม่มีดันให้ลงเลย
<chuckles>
อะไร
คนโคตรเยอะ
ลาโซโล่
ก็ไม่เยอะยังไงล่ะก็จากดูนมาอยู่นู่นหมดแล้ว
แง่ล่ะดูไม่มีใครลงแล้วอ่ะ
ดูนมันไปอยู่นู่นหมดแล้วไปอยู่นู่น
เออ
แล้วมันมีแก๊งไล่ฆ่าด้วยนะโคตรฮา
กันหมดแล้ว เอามันมีอยู่แล้วไงก็เขารู้อยู่แล้วว่าเราต้องไปอยู่นั่นกันใช่ปะพวกมันก็ออกมาจากถ้ำยังไง
เมื่อคืนนี้มันไล่ฆ่าทั้งคืนเลยครับ
เออมันออกมาจากถ้ำอยู่แล้ว
มันไล่ฆ่าทั้งคืนเลยเมื่อคืน
ฉันถึงไม่ไปไง ฉันรู้อยู่แล้ว
พวกหลอดเขาเล่นกันอยู่โดนไล่ฆ่าทั้งคืนเมื่อคืนเนี่ย
อ่ะ อืมไม่แปลก แกก็นึกด้วยดิบ้านเพิ่งแตกมันก็รู้อยู่แล้วว่าต้องไปตรงนั้นอยู่แล้ว แล้วมันก็ต้องหวานหมูดิอร่อยวิ่งไล่ฆ่าดีกว่าวิ่งได้ดันดีกว่า
แต่ผมไป make home ไว้ map ไว้ map เวล5
แต่บา
อืม
บาซินนะ
ซิ นไม่มีคนไปแก๊สเลยนะ ผมไปแก๊สอยู่ สักชั่วโมงกว่าๆเนี่ยได้อันนี้มาเป็นกองเลย tier 5เนี่ย
อืม เดี๋ยวเราจะไป survey ที่ map บะฟาชอเบหน่อย ไปเที่ยว ว่าตอนเนี้ยมันมีคนเยอะหรือเปล่า ไปแอวแถวนู้นคิดถึงลากูนว่ะ คิดถึงลากูนชิเป่งเลย
มันไปกับ CTRL ใช่ไหม
CTRL อะไรล่ะ มันไม่ใช่ CTRL ตอนนี้มันอยู่ VOE ไปแล้วตรงนั้นน่ะ VOE เดีย
อ้าวเหรอ
และไอ้ Reverend น่ะ เสียดาย
POE นี่คนของคนไทยหรือของนอก
ไม่มีคนไทยครับ นอกจากนี้นะครับ
POED แซบ มันเป็นไฮเอาเทีย3เลยนะมันสบายเลย
tier สามนะไม่แต่เขากันของเขาเองได้ไงเข้าใจไหมเขาเก่งขนาดนั้นน่ะ
มีรูนให้ ดันให้ลง
เออ เขารู้ว่าควรจะทำอะไร ควรจะโฟกัสอะไรเขาใช่เขาโฟกัสอะไรเขาโฟกัสอะไรก่อน
มันจะกันบ้านของตัวเองมากกว่า อืม
เอาเขาก็โฟกัสเทอรี่ก่อนถูกไหมถ้าเทอรี่ตีไม่ได้
ผมว่าเขาไม่เก่ง เขาแค่น้ำใจหนึ่ง
เทอรี่ตีไม่ได้ มันก็ตีไฮเอาไม่ได้ไงเขาโฟกัสเป็นไง ไอ้ต้องโฟกัสให้ถูกเรื่องก่อน เอ๊ะทำไมมันตรงตีของเราได้ เอาก็เราไม่ได้ตีเทอรี่คืนก่อนไง เราก็ไม่รู้หรอกว่าตรงไอ้พวกนั้นเขาคิดอะไรเราก็ไม่รู้ เออเขาวางแผนอะไรก็แล้วแต่เขาแหละ เราก็มองในมุมของเรา เรามองแบบมุมคนอื่นน่ะ
เขาล้ำลึกเกินไปจน ผิดพลาด
ไม่รู้เหมือนกัน ก็เขาอาจจะเล่นแถวอื่นหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ เออ พักบ้างก็ดี เหนื่อย
ยังไม่เข้าหรอกพี่ว่าเข้าไปก่อนเลยพ่อนั่งอยู่ขอนั่งข้างนอกก่อนแป๊บนึง ทำไมไม่ได้อะเราก็เข้าไปดิข้างในบ้านมันจะมีอะไรวะ
เก็บฟาร์ม เออ เดี๋ยวไปแบ่งของด้วยดีกว่า ที่คราฟไว้วันนั้น4คนการบ้านน่ะ คราฟเสร็จแล้วแต่ลืมแบ่ง ยุ่งยุ่งไม่ได้แบ่งสักที ได้มีเวลาแบ่ง
ได้13,000แล้ว เดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆ
เก็บคนงานชิวๆ ของตัวเองยังไม่ได้คราฟเลย
แมสนี่มันบวกเลือดเยอะดีเหมือนกันนะ
ครับ ถ้ามีสเปคกันนะครับ
บวก
อาวุธแทงมันต้องบวกเลือด
500 เลยนะ เทียบ8เทียบ8บวก500เนี่ย
โอ้ยหนังหมดอ่ะ ต้องซื้อหมดแล้ว ตกลงมีคนจะไปรถอวารอนกันเราไหมเนี่ยไม่งั้นเราจะไปทัวร์ฟาโชเบแล้วนะ ฮะ
ยังไม่เข้าไปเลยวัตบอลตอนนี้ครับพี่น้องครับ
ฮะ ได้เห็นบอกอยากไปกันตอนแรก เดี๋ยวไปมาได้ของเยอะที่ไม่รู้ไม่ชี้แล้วนะเออ
ใครบอก
ฮะ แป๊บนึงฮะเดี๋ยวผมไป
ไม่รู้ไม่ชี้นะได้ของเยอะ ฉันไปสำรวจแล้วสำรวจโลก
ผมกำลังเพลินกับออกซิเจน
อะไรคือออกซิเจนวะ
ออกซิเจน อะไร อากาศบริสุทธิ์
ออกซิเจน not include ฮะ
คืออะไรวะ
เฮ้ย โดน surprise motherfucker
ฮะ เกมที่ผมกำลังเล่นอยู่ฮะ
เซอร์ไพรส์อะไรครับ
โอ้โหแม่งยืนรออยู่หน้าดัน3ตัวเย็ดเข้
อืม แกวาร์
อ้าว
ปออกมาเหรอแกก็ขึ้นม้าหนีเลย
ว้าวออกมาแล้วผมดูลูกอยู่พอดีไงหันมา surprise motherfucker โอ้ย
เรียบร้อยค่ะ นั่นแหละครับ
ไอสัตว์เอ้ย
ก็แมปนั่นแหละครับเปิดธงนี่แหละครับเรียบร้อยครับน่าสงสารกันนะครับ นี่แหละครับอย่าหาทำครับไม่อยู่จอแป๊บเดียวนี่แหละครับไปฉี่ไปขี้ไปเยี่ยวแป๊บเดียวครับกลับมาครับ
หันดูลูกไม่ถึง5 วิโอ้โห
เออนั่นแหละครับเหมือนได้ยินแล้วแหละครับไปฉี่แป๊บเดียวนี่แหละ <laughs>
โอ
บอกแล้วว่าอย่าไปลงหน้าเมืองครับ
้ my god โอ้ my god
ต้องใหม่ก่อนเลยครับเอาตัวไปยืนถ้ายืนก็ยืนในดันครับหรือเข้าเมืองครับอย่าหาทำครับ ยินดีต้อนรับ้สู่ Albion Online
เอ ยกู ขำเว้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรของแค่นี้เท่า
ไม่เป็นไรกำหมัดแล้วกูว่ากำหมัดแล้ว ไม่เป็นไร
เดี๋ยวแรกอันนี้ไปขายก่อน
ไม่เป็นไร
ได้ 4อัน4อันนี่กี่บาท
อย่างน้อยก็ได้แต้มธง
แล้วแต้มทองต้อง13,000
ปลอบใจตัวเองไปวันๆนะ
<laughs>
<laughs> บอกว่าจะถึง
ครับผมแหกปากลั่นอยู่คนเดียวครับ
น่าสงสารกันนะครับ ทุกคน
รู้แต่ก็ตายยากอยู่ก็สมศักดิ์ศรีอยู่อ่ะ3-1อ่ะ ก็ยืนนานอยู่อ่ะ
ปลอบใจตัวเองไปวันๆครับทุกคน คนมันแตกอะครับ
<laughs>
อย่าหาทำครับอย่าหาทำ
โอ้ย4 อัน4 อัน
อยู่ไหน
เดซี่การ์ดอะดิจะไปไหนอีกอะ
เดซิการ์ครับผม
อะ
นี่
เปิดธงเหรอ
เออห้าวว้าว
เปิดธงครับ
พวกกูยังไม่กล้าเปิดเลยแบบเลซี่การ์ดน่ะอีสโลทียังพอว่าแบบอีเลซี่การ์ดนี่คนมันเยอะมันมานัวกันหน้าประตูทุกวัน
แมปเหลืองครับผม
ไปเปิดธงลงดันหน้าเลซี่การ์ดเหรอ
เออ เอาไหมล่ะเตือนแล้ว
<laughs>
ใช่
ด้วยนะกูเตือนแล้วด้วยนะเออกูเตือนแล้วด้วย
<laughs> เจ๊บอกแล้วเจ๊บอกแล้วแต่พอดีผมเก๋าอะครับ
เอ อ เอ
ไม่
นาย
ไม่
อ
นายมั่นมาก
เปิดธงลงดันเลยหน้าเลซี่การ์ดอ่ะมันจะมีพวกสเกลที่อยู่หน้าเมืองใช่ไหมมันจะตามไปเลยมันจะตามไปเลยว่าแอบลงดันไหนวะปุ๊บแล้วมันก็จะไปเอาคนที่ติดธงอ่ะมา
เออ <laughs> เออ เรียบร้อยอ่ะพี่น้องครับผมบอกเลย
โอ้โห สามตัวเองครับ
<laughs> เออปลอบใจตัวเองไปวันๆ
เฮ้ยได้ตั้ง200,000เนี่ยสี่อัน
ครับแต่ก็แตกอะครับ <laughs> แต่ก็แตกอะครับ เรียบร้อย
อะไรครับเนี่ย
เอาทำไมฉันมีของที่บ้านนี้วะ เออของเต็มเลยวะ
เดี๋ยวเปิดธงไปอีกไปฟาร์มอีก
ยังไม่เข็ดครับ ยังไม่เข็ด
พ่อคุมอันนั้นอะไรกี่บาทวะ
อันละแสนครับ อยู่ๆก็ไปแจกของให้เขาครับเกมนี้นะครับเผลอไม่ได้ครับตายแน่นอนครับ
โอ้
แน่นอน
พี่พอดทีหลังอย่ามาหาคุยตอนพ่อเล่นเกมด้วยลูก
นั่นนั่นปิดที่ลูกอีกตัวเองนั่นแหละ อะไร
หันไปดูลูกหน่อยเดียวเองอะไรครับเนี่ย
เออ เราเตือนคุณแล้วครับคุณไม่ฟังครับเรียบร้อยครับ คุณห้าวครับ
กวาดบ้านก่อน
<laughs> เอากำหมัดไปกำหมัดไปกำไม้กวาดแทน
กวาดบ้านก่อนเมียใช้ละ
เออ ใช้เงินทันทีนะ <laughs> ไประบายกับไม้กวาดก่อน เรียบร้อยครับ
กูตลกว่ะ
อาการหนักแล้วว่ะเฮ้ยทุกคนเข้าอาการหนักว่ะ
อืม
มีคนบ้าไปแล้วครับตอนนี้ เขาบ้าไปแล้ว
อะไรครับเนี่ย
โฟกัสพอยต์นี้ได้จากเติมพรีเมียมใช่ปะ
ครับ
เคผมเติมแล้ว
เติม เออเติมแล้วใช่ไหมเติมแล้วไปซื้อบ้านครับ
ผมพร้อมไปอวารอนแล้ว
ไอคนที่มันซื้อไปทำอะไรอะนะเจ๊แอร์เนี่ยแต้มธงที่เรา
ทำฟาร์มไง อ๋อแต้มธง ซื้อไปนี่ไงวิ่งกล่องเอาสีฟ้าไปแลกสีเขียวอะไรเงี้ยไปแลก แล้วก็มันจะได้เพิ่มมาหนึ่งดวงหรือสองดวงแล้วแต่ว่าไปเมืองไหน หรือเยอะกว่านั้นถ้าไกลกว่านั้นก็เยอะกว่านั้น
มันจะเพิ่มให้เองเหรอเคถ้าเติมแล้วอะ
เพิ่มอะไรโฟกัสอะนะ
หรือค่าโฟกัสครับ
แกกดไอดูดิ แล้วก็กดลูกศรด้านซ้ายฉีกออกมานิดนึงตรงไออ่ะเห็นไหม
อ่าฮะ
นั่นแหละมันจะมีโฟกัสอยู่ข้างบนเห็นปะ มันจะ
โฟกัส
เนี่ยแต้มพันแถวที่สองมันจะค่อยๆเพิ่มให้เออมันจะค่อยๆเพิ่มให้มันจะไม่ให้ทีเดียว
อ่าฮะ อ่า อ๋อ โอเคครับ
เออ แล้วก็ไปสร้างบ้านฮะ สร้างเมืองที่เราอยู่ประจำนะอย่าไปสร้างเมืองแบบ อยู่ก็ไปนู่นริมเฮิร์ตอะไรอย่างเงี้ยสร้างก็สร้างเนี่ยอยู่ด้วยกันก็บิดวอต
อย่าไปสร้าง Third Floor เหมือนคุณอินนะฮะ
เออ
เขายกเขาให้แค่เกาะผมแต่เขาสร้างไว้ Third Floor
เออตูปวดหัวมากเลย
ผมจะไปทีนี้ลำบากมากเลย
เรานี่ไม่ไปเลยพอเมืองไหนไกลๆมีคนให้อีกหลายเกาะเหมือนกันอยู่คนละเมืองกันเออช่างมันกูขี้เกียจวะ ไกลเกิน เออได้พักมาทำอย่างอื่นมั่งก็ดีนะ
ดีนะครับเรา
เออ
ดึกๆจะได้ลงอวารอน
ได้เล่นอย่างอื่นมั่ง
จะได้ไม่ต้องปวดหัว
คุณยีนคุณอินเรา
ไม่ไอปวดไม่ว่าแต่ก็ได้เบรกบ้างทำอย่างอื่นบ้าง
อันนี้ อวารอน
แป๊บนึงนะ
ทุกคนมาอวารอนเร็วฮะ
อะไรอวารอนเลยวะรถอวารอนอะนะ
ใช่แล้ว
อ่ะ ไปสิ มีพระกับดีบีเอสว่างๆไหม
ลงกันรออยู่
ว่างครับดีว่างครับผม
นี่ไอตาต่อสักถามน่ะ
ว่าง อ๋อ
เอาไปไหนครับ
เนี่ยเขาบอกว่าจะพาไปลงดันกลุ่ม
ทันกลุ่ม แตกไหมอะ
เนี่ยพิมพ์ในช่องกุชชี่แชทก็ได้
ไม่ว่างแล้วครับ
<laughs> มีคนเตะไปแล้วครับ <laughs> เราต้องตอกย้ำกันทุกคนเราต้องตอกย้ำกันทุกคน
ไม่ว่างครับ เดี๋ยวก่อนซื้อเพจก่อน
<laughs> เทียร์ 5แบบเหลืองเนี่ยเขาพาไป tier 5แบบเหลือง
อ๋อไปด้วยทับ tier 5แบบเหลือง
ไปดิไปดิแกพิมพ์บอกเขาดิ
ไม่แตกไม่แตก
เนี่ยพระ
เทียร์ห้าแมปเหลือง
แกเป็นพระหรือเป็นดีบีเอสอ่ะเนี่ยไปกับเขาดิ
เป็นพระไหนครับใน
เนี่ยกุชชี่แชทนี่ไง
โกไททาตา
เนี่ยกุชชี่แชท เริ่มยานแล้วเริ่มยานแล้ว
โกไท
อะไรนะเธอ
เริ่มยาน
กวาดบ้าน ก็กวาดแล้วไง เก็บแล้วไง
เอาละเอาละ
เก็บที่นอนเดี๋ยวกูถึงตาย
<chuckles>
เอาละ
ไม่ต้องมาคุยหรอกเมีย
เนี่ย
เงียบ
รักเมียไง
ฮะอะไรนะเธอ
<laughs> อะไรนะเธอ
อะไรนะ ฮะ
นี่วันนี้จะหูดี
<laughs>
เออเออ กูถูให้
<laughs> เมื่อกี้งุ้มยิ้มงุ้มยิ้มอยู่ ในไลฟ์มันได้ยินนะเว้ย
หัวดีเป็นพิเศษ
อะไรกูแท็กให้นะ
หู
เดี๋ยวกูตัดช็อต
<chuckles>
ได้ <laughs> ตลกอ่ะ
หูดีเป็นพิเศษด้วยนะ
เออตูก็หูดีนะ ตลกอ่ะ เนี่ยได้พาไปแล้ว ขาดอีกกี่คนเนี่ยเดี๋ยวไปช่วยดีไหม
แมปเหลืองนี่เรา ไม่เสียไม่ตกของเนาะเจเนาะ
ไม่ตกไม่ตกครับแค่โดนฆ่าแบบวันนั้นอะล้มไม่เฉย
โอเค
คือลมไม่เฉยแต่ถ้าเกิดปวดท้องก็แบบผมครับ
ก็ใช่ครับ มีคนตอกย้ำตัวเองว่ะ ทุกคน
ถ้าหัวแดงกับหัวแดงตีกันนี้ก็ของตกใช่ไหม
ไม่ตกครับ
แบบเหลือง
ไม่ตกไม่ตกไม่ตกแบบเหลือคือไม่
ไม่ตกใช่ไหมหัว
ไม่ตกครับล้มไม่เฉยครับ
ตกเลย ถ้าไม่เปิดธง
อ๋อถึงหัวแดงกับหัวแดงตีกันก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
มันแค่ปวดทง
ใช่
ไม่เป็นไรครับไม่ตกครับ
ฆ่ากันแกดวลกันได้เลยเล่นกันได้เลย
เอา
เออพี่ที่นี่ร้านอาหารเรามีได้อันนั้นไหมแม่อะ
ร้านอาหารอะไรวะ
ไว้คอนแทคกันอยู่ไหม
คอนแทคอะไรวะ
ไม่หรอไม่นุ่มไม่หรออยู่ไหนอ่ะ
ร้านอาหาร
ร้านอาหารอะไรวะ
ร้านอาหาร ที่ทำอาหารนะพี่ที่ทำอาหาร
เอายังปวด
อ๋อ Associate อะนะแกจะคราฟเมืองไหน
อันนี้มันยาถูพื้นไม่ใช่เหรอ
ใช่
ก่อน
เนี่ยเมืองเนี่ยทะเลทรายเนี่ยแหละพี่
ไม่น่าจะมีนะส่วนใหญ่เขาขอไว้ที่ คาริออน เออ
อ๋อครับไปใช้เฉย มันมีของ
เออก็ไม่แกก็ดูร้านที่มันถูกสุดแค่นั้นเองเออดูแค่นั้นแหละ จบแล้วจบคลิปก่อนขอบคุณครับ
60 59